ผมเรียนว่า 99.99% เลยนะ ไม่มีหนังตาเกิน
ค่ะ
ต้นเหตุที่แท้จริงคือคิ้วตกเกือบทั้งหมดสวัสดีครับสวัสดีครับเมื่อกี้อาจารย์ตรวจแผลแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับเรียบร้อยวันนี้ก็คือหลังจากที่เราผ่าตัดส่องกล้องดึงคิ้วนะครับนะ
ค่ะ
endotine แล้วก็ทำจมูกไปพร้อมกัน เป็นยังไงบ้างครับ
ทำหลายอย่างมากเลยค่ะ
ปวดมากไหมเป็นยังไงบ้าง
อืมไม่ปวดนะคะคุณหมอโอเคคือใครพบก็ถือว่าโอ้แผลหายเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือกลับบ้านไปวันที่3แล้วก็ทำตามคำแนะนำของคุณหมอเนาะประคบทานยาดูแลตัวเองก็ดีค่ะดีขึ้นมากเลยอืม
โอเคอยู่ ครับครับ โอเค ครับ ครับ ดีดี
ค่ะ
วันนี้วันที่7แล้ว
ค่ะอืม
ครับชอบไหมครับเป็นยังไงบ้าง
ชอบค่ะ <laughs> ชอบเดี๋ยวกลับไปทำงานจะรอดู feedback จากเพื่อนๆ ลูกน้องรอบๆข้างว่าจะเป็นยังไงบ้างแล้วจะกลับมาเล่าให้คุณหมอฟัง
อ่า อ่าอ่า โอ้เยี่ยมเลย
ค่ะเพราะเพิ่ง7 วันเอง
ได้ได้ลองดูครับวันนี้เราจะเห็นว่าคิ้วขึ้นสวยตาเปิดดูสดชื่นนะครับ
ค่ะ ค่ะสดชื่นขึ้นเยอะเลย
ใช่สดชื่นขึ้นเยอะเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ดูหายเหนื่อยเนาะนะครับของเก่าอาจจะรู้สึกว่าตามันตกๆหน่อยใช่ไหมครับว่าคุณหมอนะทำส่องกล้องดึงคิ้วอะมากกว่าทำตาอีก
ค่ะ โอ้
เพราะว่า หลายๆคนนะที่มาปรึกษาทำตาครับ
ค่ะ
ความต้องการแท้จริงนะเขาต้องการเด็กลง
อือฮึ
ใช่ไหมครับความต้องการที่สุดท้ายแล้วเลยอ่ะไม่ได้ต้องการชั้นใหญ่หรือว่าชั้นเปิดอะไรมากมายแต่ว่าต้องการดูสวยขึ้นดูเด็กลง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เราอะไปแก้ผิดจุด เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะครับผมเรียนว่า
อ๋อ
99.99% เลยนะไม่มีหนังตาเกิน
ค่ะ
ต้นเหตุที่แท้จริงคือคิ้วตกเกือบทั้งหมด
ค่ะ
ที่เราอยากมาแก้ชั้นตากันอยู่นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราแก้ที่ผิดจุดคือเราไปตัดหนังตาเนาะ
อือฮึ
มันจะได้ชั้นที่ใหญ่ขึ้นแต่ว่า เหนือต่อชั้นนะก็เป็นหนังที่หนาๆเหมือนที่เราเคยเห็นว่าเอ้ยชั้นมันดูหนาดูบวมๆนะตาพองๆแต่ว่าคิ้วก็อยู่ใกล้ตาก็ทำให้หน้าดูไม่ได้เด็กลง
อืม อือฮึ เป็นคุณหมอท่านเดียวที่ทักวาเรื่องตา
อ่า
ฮะเพราะว่าวาไปปรึกษานี่คือปรึกษาจมูกอย่างเดียวว่าจะทำจมูกฮะวาก็ไม่ได้ดูถึงตาฮะก็คุณหมอเป็นคนเดียวที่สังเกตวาแล้วก็บอกว่า
อ่า ครับ อืม
ให้ทำตาด้วยแนะนำให้ทำตรงนี้ตรงนี้ซึ่งวาก็ก่อนที่วาจะมาหาคุณหมอเนี่ยวาก็สืบประวัติอะไรมาเรียบร้อยแล้วเพราะว่าคือการผ่าตัดนี่คือเรื่องใหญ่สำหรับวาไม่ต้องการที่จะแบบว่าผ่าแล้วเสียใจหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า เอาใครแนะนำมาอาจารย์นะครับ
เป็นคุณหมอท่านหนึ่ง
ครับ
แนะนำชื่ออาจารย์มาเลยในความเป็นประสบการณ์ของหมอแนะนำหมอ <laughs> ก็เลยเป็นคุณหมอควร
ครับแล้วจมูกเป็นไงบ้างครับออกมาโอเคไหม
จมูกโอเคนะคะโอเคค่ะได้ดั่งใจ
ครับ <laughs>
<laughs> แต่ก็เดี๋ยวดู feedback ของเพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงแต่ตัวเองอะพอใจ
ได้ได้ได้ครับ โอเคได้ครับเดี๋ยวจะสวยขึ้นอีกเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวใช่ครับโอเคเดี๋ยวครบเดือนเดี๋ยวครบเดือนเจอกัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ให้มีความมั่นใจมากขึ้น
แน่นอนเลย
เวลาไปเจอลูกค้า
ใช่